ในปี 2568 ชาวเน็ตนี่ทำงานหนักนะเรื่องของโซเชียลมีเดียค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ามีประเด็นที่ติดตามและแสดงความคิดเห็นร่วมแชร์กันแทบทุกวันตลอดปีที่ผ่านมาเป็นอะไรบ้าง ที่สำคัญ wisesight ค่ะได้เปิดสถิติ 10 ประเด็นที่ชาวโซเชียลพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ โดยอันดับแรกค่ะเป็นสถานการณ์คือชายแดนไทยกัมพูชาคนสนใจมากที่สุดค่ะ
แลคตาซอย สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย 0%ประโยชน์เต็มๆ อร่อยเกินต้าน
บริษัท wisesight ประเทศไทยจำกัดได้รวบรวมข้อมูลผ่านเครื่องมือ Social Eye เพื่อวิเคราะห์และจัดอันดับประเด็นที่ชาวโซเชียลพูดถึงมากที่สุด เก็บข้อมูลช่วงระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึง 22 ธันวาคม 2568 เพื่อสรุปให้เห็นภาพชัดเจนว่าในปีที่ผ่านมา มีประเด็นใดบ้างที่สร้างกระแสพร้อมกับเผย 10 ประเด็นร้อนแรงที่สุดของปีนี้นะคะ ประเด็นที่ 1 ค่ะ นั่นคือสถานการณ์ไทยกัมพูชา ที่พุ่งทะยานแบบทิ้งห่างประเด็นอื่นหลายเท่าตัว ด้วยยอด engagement มหาศาลกว่า 1,000 ล้านครั้ง จากข้อพิพาทและการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อน จนกลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงในวงกว้าง เรื่องนี้เป็นกระแสร้อนแรงในโซเชียลมีเดียจนแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องขึ้นเทรนด์ต่อเนื่องหลายสัปดาห์เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่กระทบคนไทยทุกคนและสร้างกระแสมากที่สุดในปี 2568 ค่ะ ประเด็นที่ 2 คือ Bus because of you I Shine ค่ะ กับกระแสคือ tpop ในประเทศไทยนะคะ ที่กวาดยอด engagement ไปถึง 416 ล้านครั้ง ตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของฐานแฟนคลับ ที่สามารถสร้างกระแสบนโลกออนไลน์ได้ต่อเนื่องค่ะ ประเด็นที่ 3 คือสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้นะคะ ชาวโซเชียลมีเดียทั่วประเทศร่วมใจระดมความช่วยเหลือผ่านทุกช่องทางแชร์พิกัดขอความช่วยเหลือโพสต์รายการของบริจาค และส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้อย่างไม่ขาดสายค่ะ ประเด็นที่ 4 คือกระแส fever ของหลิงออมนะคะในยุคทองของซีรีส์ Girl Love นั่นเอง ส่วน 5 เป็นเทศกาลสงกรานต์ค่ะ หลังจากได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติจาก unesco สงกรานต์ในปีนี้จึงถูกจัดอย่างยิ่งใหญ่และก็เป็นพิเศษในฐานะ worldwaterfestival จนทำให้สงกรานต์กลายเป็น softpower ที่แข็งแกร่งที่สุดของปี และก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยไปทั่วโลก ประเด็นที่ 6 คือเทศกาลตรุษจีนค่ะ ไฮไลท์ที่สร้างกระแสอย่างมากคือการมูเตลูออนไลน์ ชาวเน็ตก็แชร์กันสนั่นไทม์ไลน์ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ ประเด็นที่ 7 คือ seagames ค่ะ ปีนี้ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพการแข่งขันครั้งที่ 33 ในเดือนธันวาคม 2568 กระแสความตื่นเต้นและการเชียร์ทัพนักกีฬาไทยก็สร้างความคึกคักบนโซเชียลมีเดีย ทั้งการชื่นชมชัยชนะของนักกีฬา การวิจารณ์พิธีเปิดปิดการแข่งขัน และก็ดราม่าผลการแข่งขันในแต่ละชนิดกีฬา ไม่ว่าจะเป็นประเด็นการตัดสินความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือโมเมนต์สุดประทับใจของนักกีฬาไทย ก็ล้วนทำให้ยอด engagement คึกคัก และก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยในการส่งท้ายปี ประเด็นที่ 8 คือผลกระทบแผ่นดินไหวค่ะ โดยเฉพาะแรงสั่นสะเทือนที่รับรู้ได้ชัดเจน ในกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงจังหวัดอื่น ๆ ทั่วประเทศ ประเด็นที่ 9 คือเทศกาลเจนนี่ ไม่พูดไม่ได้นะคะสำหรับในปีนี้กับปรากฏการณ์ live commerce ค่ะ ที่สั่นสะเทือนวงการอีคอมเมิร์ซไทยอย่างแท้จริง ถือเป็นกรณีศึกษาสำคัญและแม่ค้าออนไลน์ในปีนี้ที่ทุกคนต้องติดตาม ประเด็นที่ 10 คือการประกวด Miss Grand International 2025 เวทีนางงามที่การันตีความดราม่าและก็ความสนุกสนานทุกปี สิ่งที่ทำให้ยอด engagement พุ่งขึ้นไปถึง 119 ล้านครั้งเลยทีเดียวค่ะ จาก 10 ประเด็นยอดนิยมประจำปีนี้ก็สะท้อนให้เห็นชัดนะคะว่า Social Movement ก็มีบทบาทในการขับเคลื่อนสังคมและกำหนดทิศทางมากกว่าที่เคย ตั้งแต่ประเด็นการเมืองไปจนถึงภัยพิบัติธรรมชาติ จากเวทีนางงามระดับโลกไปสู่สนามฟุตบอล ทุกยอดไลค์ทุกการแชร์และทุกคอมเมนต์ล้วนมีพลังในการสร้างกระแสและส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้มีอำนาจ แบรนด์ต่างๆ และแม้กระทั่งนโยบายสาธารณะ ดังนั้นอาจจะกล่าวได้นะคะว่าปี 2568 ไม่ใช่เพียงปีแห่งการรับชมและติดตามคอนเทนต์ค่ะ แต่ว่าเป็นปีที่ผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียทุกคนกลายเป็นผู้สร้างกระแสและผู้กำหนดทิศทางของสังคมอย่างแท้จริงด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ